เอ่อ เอ่อ วันนี้จะมาฟังเพลงอะไร ฟังเพลงอะไร
ไม่รู้อะ
อ่า วันนี้จะมาฟังเพลงของใคร
ไม่รู้จักใครเลยขอโทษ
เออเชีย เป็นไงบ้างเอ่อ
hot to hot
เป็นเป็นไงบ้าง อ๋อรู้สึกไงกับ
โคตรสวยอายสวยมาก คานเยเวส
เฮ้ย อ่ะเป็นไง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 ไหม
แหวนมึงเลยอะไม่ตกปากกูทนพ่นแหวนใส่มึงอะ
ปันเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างกูจะเอาลง YouTube ไอ้เหี้ย portfolio กู
ขอโทษครับขอโทษครับ
เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็พวกผมมา เอ่อดูคอนเสิร์ตกันนะครับ ก็ผมผมมาแบบวันนี้ครับ ว่าไงครับเป็นไงครับมา
วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
กูเพิ่งมาถึงอะยังไม่ทำอะไรเลย
สุดยอดค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างตกปลาเป็นไงบ้างครับ
เสียใจมากไม่ได้ตกปลาวันนี้
อ้าวแล้วคุณได้โกงหรือยังอ่ะคุณได้ใช้โปรหรือยังครับ
ไม่มีตัวรัน
เย้ let's go
นานแล้วเธอรู้บ้างไหม ความลับยังคงมีอยู่ตรงนี้ แม้ว่าความจริงในหัวใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดยังไง อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหน แต่ก็กลัวเมื่อเธอได้ยินที่ฉันพูดไป จะต้องมานั่งเสียใจ หรือเปล่า
เราเราตกลงกันตอนไหน
ผมหยุด
เอาไอ้สัตว์ยังไม่ทัน
นี่เป็นไงมั่ง
วันนี้มันครับมันมันสุด
ไม่เป็นไงมั่ง
ๆเป็นไงบ้างคืออะไร
เป็นไงบ้าง
เป็นโอเค
วันนี้เป็นไงมั่งในหน้ามึงแดดจัง
จีโน่
อันนี้เมียกูเลยอะ
เป็นลำคาญจีโน่
เมียหลวงคนนี้เมียหลวง
เมคเอาให้ดูหน่อย
อย่าอย่า
เมคเอาให้ดูหน่อย
ขอร้องว่าอย่าไม่เอา
ยังไม่ยอมเขาเขาต้องไปโรงแรมก่อน
ค่ะวันนี้เป็นไงมั่ง เต็มสิบให้เท่าไหร่
อย่าอยู่กับฉันแล้ว ก็ฉันเป็นแฟนเก่าไม่ได้แฟนฉันไม่ควรไม่รัก รักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป
ไงมั่ง
กูเป็นคนวิ่งมารอมึงเว้ย กูวิ่งมาจองแถวให้มึงมึงดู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  โอ้ยเหี้ยมันกัดกูอีกแล้วมันกัดกูอีกแล้วโอ้ยเหี้ยมันกัดกูอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
รู้สึกไงได้อยู่นั่นน่ะ
ดังเลย
เออ ก็รู้สึกดีครับ แต่แต่ไม่ค่อยดีมากเพราะมึงอยู่ข้าง
ครับว่ามึงมึงตอบอะไร
ๆ รู้สึกดีมาก
รู้สึกดีมาก
แต่ไม่ค่อยดีมากเพราะแม่งไอ้เคนอยู่ข้าง
รู้สึกไงได้อยู่ด้านหน้าแล้ว รู้สึกยังไงได้อยู่ด้านหน้าแล้ว คันเย่
คือพวกกูสามคนตึงอ่ะ
คันเย่
ฉันจำได้แค่เพียงได้เห็นหน้าเธอคนเดิมคุณก็รู้ความเป็นมาแค่อยากจะรู้เธอจะทักหรือเห็นฉันก็แต่ก่อนเราเคยคุยแต่เธอหายไม่เห็นลายเธอนั้นก็หายไป
คุณรู้สึกยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
เป็นเดือน
เป็นมากครับ
I'm good.
We're chilling. We're chilling.
I'm busting. คุณรู้สึกไงมั่งกับ YOUNGOHM
เสียงกูหาย
How was it? How was it?
It was awesome.
Are you buzzed? Yeah. เมื่อกี้เป็นไงมั่ง
มันมากครับ
ขอขอจริงใจขอจริงใจ
จริงๆ สนุกสนุก
ฉันกูหลังยังอม
เสียงแหบเหี้ย
เสียงเสียงเสียงกูหายหมดเลยอ่ะกลายเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเออที่แล้วถ้ากูไม่มากูไม่มาร้องเพลง
ปานวันนี้เป็นไงมั่ง
interviewer มึงมาเป็น interviewee บ้าง
ถ้า ถ้ามึงทำให้กูเสียสติอ่ะกูว่ากูขึ้นเวทีได้เลยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่จริงๆเว้ย
รู้สึกไงครับ
รู้สึกรู้สึกมีความสุขมากได้อยู่
บอดี้สแลมมา
เออ
ได้อยู่กับ
กูว่าถ้ากูมาขึ้นได้นะ
ได้อยู่กับเพื่อนรักแล้วก็ได้อยู่กับเพื่อนๆทุกคน ตรงนี้เพื่อนรักที่เราไม่ได้เจอกันมาแสนนาน
เจอกันอยู่แค่เหลือกันอยู่แค่นี้
อย่าพูด แล้วก็เพื่อนที่กำลังโดนพ่อแม่ใส่อยู่ อย่าเอาเป็นยิ่งอย่าง
อย่า
นะอา
อย่างเดียว น้ำกินได้ใช่ไหม
<laughs>
ต้องกูแดกน้ำ
ไม่
ฝากทิ้งด้วย ค่าค่าถ่ายคลิป
วันนี้มาทำอะไร
เค้ก เค้กอร่อย
อ๋อ เต็มสิบให้เท่าไหร่ one hundred น้ำเปล่าเต็มสิบให้เท่าไหร่
เซเว่นเซน
อ๋อ สรุปกินเนื้อยัง
แม่งจุดอ่อนกูเลยอะไรอย่างเงี้ยเอาปิดปิดปิด
ปิดปิดปิดเดี๋ยวโดนแบล็กเมลเดี๋ยวโดนแบล็กเมล
เอ้ย ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดน
ถ้าถ้าไม่
ไม่
ไม่โดน
ไม่ไหวไปไปโชว์แม่กูอะ
ไม่ เนื้อมันไม่เป็นไรจริงๆ
มึงโชว์แม่แม่มันมันซวยนะตอนนี้ก็ซวยอยู่เนี่ย
กูไม่มีกูไม่มี contact แม่มึงนะ
ใครจะรู้ไอ้เหี้ยนี่แบบ
ลง story อ่ะแม่กันมาไลฟ์โชว์แม่สรุปอ่ะ
<laughs> ไม่ก็ไม่ลงมาเอ้ย
แม่พี่กินขอคำพูดหน่อย
อรหัง
สัมมา สัมพุทโธภควา
ไปบวชเลย
พุทธะ
พุทธังภควตังอภิวาเทมิ
ผ่านมาสองนาทีแล้วยังไม่กินเลย
เนี่ยหมูหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
มึงใส่น้ำจิ้มเยอะๆมันจะได้ไม่รู้มันมันจะได้ไม่ต้อง
ไม่แต่มันจะไม่รู้มันจะไม่รู้รสไง
งั้น เอ้ย เอาไปต้มใหม่ เอาไปต้มใหม่
เออมันจะได้ไม่มันจะได้ร้อน
เป็นไง
มันกินได้เว้ย
ขนาด
มันมันไม่ดูเหมือนพี่เขานะ
นี่
ไอ้เหี้ยแต่แกก็คือ
อยู่บ้านเฉยๆก็จบ
เสือกเรื่องเสือก
ไม่ แดกข้าวเช้ากับแม่มึงก็จบไอ้เหี้ย
เสือกเรื่องร้านติดแกมได้ไง
เออมันตกปลาเถอะ
ปันปันคุณอยากทำอะไรต่อ
ผมอยากไปตกปลา
ทำไมคุณถึงมีการชื่นชอบในการตกปลานัก
การตกปลามันเป็น hobby ของพวกผมฮะ
ไอ้เหี้ยโคตรเปลืองร้อย
สู้
คือคือคือมึงไม่ชอบช้อนหรือเหี้ยอะไรอ่ะ มึงไม่กดช้อนเลย ร้อยยี่สิบ
เป็นไงคะ ไม่เหมือนในไม่เหมือนในโรบอกเลย
ยังฝันฉันฝันถึงเธอ หลับตาลงทุกทียังเจอ เธอในนี้ไม่ว่าใครได้ อยากจะนอนหลับตาอย่างนี้เรื่อยไป
ไงมั่งกับไม่คอนเสิร์ต Tattoo Colour เฮ้ยทำไมทำไม
ตีไม่ไหวจริงเหรอตอนนี้
ใครใครทำอะไร ใครใครเขา
กูก็ทำอะไร
ตัวเองไหม
เหี้ยไม่ รู้สึกไงกับการทำให้เพื่อนทุกข์ทรมานตรงเท้า
กูทำไมเหี้ยเลอะโคตรนะ
คนที่เดินแล้วสะดุดล้มใครอะ ใครนะ
เรื่องเรื่องคนใครทำทำใจไม่ได้โตไปทำอะไรได้
ปัน
กูบอก
ปันปัน
I such a big ass follow me.
เออ
หัวใจ ที่เธอได้อยู่จึงได้พูดเสื้อยืด พอถึงนา
โอ้ยปัง ปัง เร็วคิดดี
กูคิดดีไอ้นี่ไอ้นี่มันต้องกลับ
ๆเอามากลับมึงเหรอ
ทางเราผ่านไป ตามเติม ว่ายัง
รักไงอยากฟัง พูดทำไม จะเขาต้องเลือกเขาอยู่ แล้วฉันเข้าใจ แต่หากเธอยังรักก็กลับมา
ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม จะคิดว่าดีแต่ปาก แต่พูดไป รู้ว่า
มันไม่จริง อุ้ยเฮียมันจะถ่าย สมน้ำหน้า